ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกอกนะคะ
ตัวแรกนะครับหมายเลข 2นะครับ
ห้าหก หกครับ
เงินล้านค่ะจากพานุมาตรฟาร์มควายงามพนมไพรค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรขอรายละเอียดหน่อยครับ
สี่ ห้า หก
เจ้าเงินล้านนะคะพ่อเงินอุทัยแม่จอม
เจ็ดครับ
ก็คือนี่คือใบ cer นะคะ
ขวัญค่ะจากพานุ
ใบ cer ที่จะ
มาตรฟาร์มควายไทยพนมไพรค่ะกองเชียร์ต้องมีเสียงนะคะในช่วงนี้
นี่นะครับพิธี หมอ
เมื่อวานนี้ชื่อนี้คุ้นๆนะ
สราวุธ
หมอสราวุธนะคะ
ชื่อนี้คุ้นๆนะครับและ
ครับผม
นี่
หมายเลข4 ครับ
เตี้ยคัก
เตี้ยครับ
หมายเลข 4ค่ะเจ้าขุนแผน
นะ เราได้น้ำเชื้อ
ความ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
สูงเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
พ่อเงินอุทัยแม่มะนาวค่ะ
108 เซนครับ
108 เซนนะครับเนาะ
จากหนุ่มเกษตรฟาร์มดินแดงค่ะกองเชียร์ต้อง
นี่คือน้ำเชื้อ
เอา
มานะคะ
นะคะ
ตัวนี้ครับบ้างตัวสี
ชั่วโมงนี้
หมายเลข
ดำนี่เป็นว่าหมอ
พี่ดำ
9ครับ
พิตตี้ค่ะพ่อนครหลวงแม่สู่
ถือนี้ให้ผมนะครับ
หวังนะคะจากยุทธศิริฟาร์มค่ะ
ถือนี้ให้ผม เฮ้ยถือนี้ไว้โลกเนี่ย
ของเชียร์เริ่มมานะคะ
ต่อไปหมายเลข17ครับ
หลอดสีอะไรอ่ะ
คูณดีค่ะ
สีชมพูครับ
พ่อคูณทวีแม่ดาวประกาย
จุกสีน้ำเงิน
หลอดสีชมพูจุกสีน้ำเง
ค่ะจากทีดีสิงห์พิบูลฟาร์มค่ะ
ิน
ตามด้วยหมายเลข19ครับ
แปดหลอดครับ
19ค่ะคูณทรัพย์ค่ะพ่อคูณทวีแม่บานเย็นจาก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
โชคธนวัฒน์ฟาร์มค่ะ
หมายเลข25ครับ
หลอดสีน้ำแปดหรือยัง
ถือเจ้าคุณถือแปดแล้ว
นะคะ 25 นะคะโชคมั่นคงค่ะพ่อโชคมงคลแม่เงินฝากค่ะจากรื่นเริงฟาร์มควายงามค่ะ
ถือก่อน แม่
ตามด้วย43
แม่นับตังค์ให้หมอก่อน
ตามด้วย43นะคะเจ้ารถถังค่ะพ่อเบิ้มพันล้านแม่ไม่ได้แจ้งมานะคะจากจันหอมฟาร์มควายไทยค่ะ
โอ้ ทำไมมีลูกเบิ้มด้วยเหรอ
54ครับ
54เจ้าบิ๊กแคร์นะคะพ่อบิ๊กเบิร์ดแม่น้ำพลอยจากคอกมีสุขฟาร์มนะคะ
โอ้ยมีพ่อบิ๊กเบิร์ดด้วยอ่ะ
58 ครับ
58เจ้านกเล็กค่ะ
ของหนูก็มีตัวหนึ่ง
พ่อบิ๊กเบิร์ดลูกแม่ลูกดาวเหนือนะคะจากเพียงชัยฟาร์มค่ะ
จากไหนครับ 70ครับ
โอ้ไม่เห็น
นี่ค่ะ
70 โชคพิชิตค่ะ
ตัวจริงครับเหนียว
เพิ่งมาเหรอ
พ่อโชคกระบี่แม่พึ่งกดนะคะจากพิชิตฟาร์มค่ะ
เพิ่งมาถึงอ่ะพอมาได้ข่าวตั้ง ได้ข่าวช่วงบ่ายแล้วพอออกจากบ้านมาก็ถึง
74 ครับ
74 ปอ
เนี่ย
เพิ่งกลับไปประมาณสัก 20 นาที
ต้าค่ะพ่อเพิ่มพันล้านแม่สายฟังแปดริ้วค่ะจากกระนกวันฟาร์มค่ะ
เพราะมันเย็นแล้วไง ก็เลยบอกให้ควายมันก็ร้อนแล้วก็อยากเอาไปลงน้ำ
และตัวสุดท้ายที่เราก็รอบ 76ครับ
ก็เลยพากันเอาขึ้นรถไปละ
ค่ะโอ้ยมาไม่เจอตัวจริง
ฟ้าพยาค่ะพ่อฟ้าประทานแม่นางพญานะคะจาก
ไม่เจอตัวจริงนะคะค่ะ
ฟาร์มดอนมหาค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ 12 ตัวที่อยู่ในสนามครับ
นะคะ เราได้ น้ำเชื้อแล้วพี่น้องพันแคระ
เราเหนื่อยล้านะครับเราเริ่มประกวดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับพี่น้อง
โอ้ยทำอะไรนี่ ป้าป้าป้ายับหมดแล้ว
ท่านผู้ชมก็ไม่
ทำดีๆลูก
โอ้โหย
ห่างหายไปไหนเลยเกาะติดขอบ
นะลูก
ครับผม
สนามขอบเวทีตลอดเวลาแล้วก็ต้อง
อย่าลืมถังนะครับ
เดี๋ยวรอมาริโอ
ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตัดสินนะครับ
รถก็จอดตรงนี้อะมันเดินไปทางไหน
ท่านเข้มแข็งแข็งแรงมากนะครับถึง อาจจะ มีรุ่นที่เข้าประกวด
นี่ พี่น้อง พัฒนาสายพันธุ์นะคะจาก
มากนะครับ ปีนี้ทำลายสถิติ
ควาย
ทุกสนามเลย 567 ตัวนะครับควายทั้งหมดที่สมัครเข้าร่วมการประกวด
งามรุ่นใหญ่เราก็จะลองเอาควายแคะดูนะคะตัวนี้เนาะ นะคะ ก็ซื้อไปครึ่งชุดนะคะ
ในครั้งนี้นะครับ
ครึ่งชุดก็5,000
ทาง
บาทเพื่อนให้มา <laughs>
คณะกรรม การนะครับจัดงานนะครับกลุ่มอนุรักษ์และก็พัฒนาควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้อง
ให้มา 8หลอด ขอ เป็น 8หลอดนะ
กราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ทุกฟาร์มทุกค่ายนะครับที่ส่งควายเข้าประกวดและให้ความอนุเคราะห์
เอากุญแจให้ลูกเอาไปเก็บ ที่รถก่อนอย่าทำอย่าทำมันจะเจ็บ
ส่งเต็นท์นะครับสนับสนุนงานทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาครับ
มันจะล้ม ให้พี่โอ้นะเอาไป
ไปก่อนเดี๋ยวไปดูพ่อเผือกเอามาเผื่อไว้เอาแต่แม่
10ตัวจริงๆครับทีนี้
อ๋อถือไว้เหรอ
เนี่ยเอาจะหลอดต้องหลอด
10 ตัวจริงๆครับถ้าออก 2ตัวนะครับ
ไป ถ้างั้นเราจะไปดูพ่อพันธุ์
หมายเลขที่ได้ไปต่อ
สายพันธุ์ใหญ่
10ตัวหมายเลข 2ครับ
รู้สึกปวดเยี่ยวมากเลยนี่ตัวนี้
หมายเลข4ครับ
เอ
หมายเลข 17ครับ
ว เอว
19ครับ
พี่น้อง
25ครับ
ลูกของบิ๊กเบิร์ดเข้าเวทีประกวดเยอะมาก
54ครับ 58 ครับ74 ครับ
ซึ่ง บิ๊กบัฟ ก็เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดนะ
76ครับ70ครับ
ไป
2ตัวที่ไม่ได้อ่านหมายเลขไปเชิญท่านพักผ่อนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ2ตัวนะครับ
ไปได้แล้วสิ่งที่ต้องการ
10ตัวนะครับ
สิ่งที่เราต้องการเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูพ่อพันธุ์
รุ่นนี้มีรางวัลให้นะครับรางวัลที่1 ถึงที่ 10นะครับ
เผือกนะคะ นี่เด้นี่เด้ นะ เพราะว่าเรามีแต่ควายดำเนาะพี่ อุ้ยไอตัวนี้ตัวโอ้โห โอ้โหพี่น้อง โอ้โหอย่างตัน อย่างตันเลยอ่ะ อ่ะ ตัวนี้สูงมาก พ่อล่ะ
ฟังสัญญาณมือนะครับดูสัญญาณมือฟังเสียงผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ขอเปิดไฟหน่อยนะครับ
ตัวนี้สูงมากอ่ะ
ฝ่ายคณะกรรมการจัดงานครับเปิดสปอตไลท์ให้หน่อยครับแดดลมตกแล้วนะครับ
นี่ องตัวนี้เหรอ
ที่อยู่ในสนามทั้ง 10ตัวนะครับจะมีรางวัล
โคตรควาย โคตรควาย
กลับบ้านติดไม้ติดมือแน่นอนนะครับ
แล้วบัวขาวบัญชาเมฆ
ทาง คณะกรรมการจัดงานนะครับก็
นี่สูงมากนะคะ
เล็งเห็นความสำคัญ
ดูจาก
รุ่นนี้มีควายที่เข้าประกวดเป็นจำนวนมากนะครับ
คนที่ยืนเนาะ ดูจากคนที่ยืนนะ
ก็ ให้กำลังใจนะครับ
น่าจะสูงมา
ให้ถ้วย
170 เลยนะ
รางวัลนะครับรางวัลที่1ถึงที่10นะครับ
170 180 นะ
นอกจาก รางวัลที่1ถึงที่10แล้วนะครับตัวที่ได้รางวัลชนะเลิศในแต่ละรุ่นนะครับในแต่ละรุ่นก็จะเข้า ประกวดชิง ควายไทยยอดเยี่ยมนะครับควายไทยยอดเยี่ยมครับ
ของเราเป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐานโดยรับรองจากกรมปศุสัตว์เรียบร้อยนะครับ
ครับผม12 โดสเหรอครับ
มีชื่ออะไรคะขอโทษนะคะ
ตัวนี้ชื่อดาวสยามค่ะ
ดาวสยาม
เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มค่ะ
อ๋อพี่น้อง
อายุ 4 ปี 1 เดือนค่ะ
นี่ลองเป็นหนุ่ม กำลังเป็นหนุ่มเลย ดาวสยาม
หลังจากที่
ฟาร์มที่ไหนคะ
ร้อนอบอ้าวมาทั้งวันนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 5:10 นะครับ
เดี๋ยวนะคะ ฟาร์มอยู่ที่ไหนคะอยู่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ อ๋อ อุดร
5:10 นก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่
ค่ะ อันนี้
เลิกงานเลิกการแล้วก็เริ่มเข้ามาชมควายนะครับเริ่มเข้ามาชมควาย
ไปจะเอาอะไร
แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
ปวดเข้าห้องน้ำปวดเข้าห้องน้ำ
พี่น้องทุกคอกทุกฟาร์มนะครับที่จูงควายเข้าสนามนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคอกทุกฟาร์มนะครับ
ไหนอะโอ้อะ พี่โออยู่ไหน โอ้
ทางกลุ่มอนุรักษ์และก็พัฒนาควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคอกทุกฟาร์มนะครับที่ท่าน
นี่นะ ชิงลวดช่วยพระราชทานนะคะ
ให้ความอนุเคราะห์จองเต็นท์เข้ามาถ้าไม่มีพวกท่านนะครับงานนี้ก็จัดขึ้นไม่ได้นะครับ
พระเทพ นะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พระกนิษฐา ธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่ท่านเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สถานที่นะครับถึงแม้โรงเรียนจะมีภารกิจนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์มีการสอบ
โอ้ย
ของนักศึกษามหาลัยรามคำแหงท่านก็ยัง ได้เมตตานะครับต้องใช้คำว่าเมตตาแล้วก็สงสารทางกลุ่มอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาควายไทย
โอ้โห ตัวนี้ก็สวยอะ เฮ้ยหน้า
ให้เราใช้พื้นที่
แบบว่ากะโหลกใหญ่มาก
ในการจัดประกวดควายไทยสวยงามชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่
โอ้ย โอ้ย
1ในครั้งนี้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของกลุ่มอนุรักษ์และก็พัฒนาควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่สมเด็จพระเทพท่านได้
ตัวนี้เหรอ เอาเผือกไหมอะนุ่น
พระ โปรดเกล้านะครับ
อะไรนะ
พระราชทานถ้วยรางวัล
ฮะ
ควายไทยยอดเยี่ยมจำนวน2 ถ้วยนะครับทำให้
คิงคอง
มีผู้ สนใจส่งควายเข้าประกวดทั่วทุกสารทิศทั่วทุกจังหวัดแล้วก็พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดก็ให้การต้อนรับ
โอ้ยโอ้ย คิงคองหน้าทำไมเป็นแบบนี้
แขกบ้านแขกเมืองที่มาจากต่างถิ่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ฮะ
นะครับพี่น้องที่เป็นแม่ค้าพ่อขายนะครับก็
อันนี้ควาย 2 ปีนะพี่น้องนะ โอ้โห ชื่ออะไรนะคิงคองรู้สึกว่า
สำหรับนะครับ ยอมเสียเงินเสียทองนะครับเข้ามาขายของนะครับ
ตัวใหญ่มากสูงมากนะคะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทำให้อาหารการกินเครื่องดื่มนะครับน้ำเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ
มึงไง ควายหรือว่าช้าง นี่
ก็หวังว่าท่านกลับไป
อะไรอ่ะ ชื่อ
นะครับมีเงินมีทองร่ำรวยนะครับที่
ฮะ
เจ้าถ้ำครับ
ท่านสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้
เจ้า
ถ้ำ
นะครับขอบคุณทางที่ต่างๆนะครับที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็น
ถ้ำ เจ้าถ้ำพี่น้อง มีน้ำเชื้อไหมคะ มีน้ำเชื้อขายไหม
หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ติดต่อได้ตรงไหนคะ
ท่านนายอำเภอท่าน
อ๋อ
ดิน
นายกอบต
ฟาร์ม
อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะท่านนายกอบต
ค่ะ นิ ลนีฟาร์ม
ตำบลหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงท่าน
นะ งามบองามบอพี่อุ้ยโอเคบออันนี
ให้งบ้มา
พันธุ์ควายใหญ่นะ
จัด งานในครั้งนี้จำนวน100,000
เออ
บาทปรบมือให้ท่านนายกอบต
ตัวนี้กี่ปีคะ
3 ปี 4 เดือนครับ
หนองแวงนะครับ
3ปี 4 เดือน
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
อ๋อเราต่อไปเราจะพัฒนาให้มี พันธุ์ เขาเรียกอะไรนะ เผือกนะพันธุ์สีเผือกนะ ค่ะพันธุ์เผือกเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่คะพี่นี่
ผมก็ไม่รู้ครับ ขวดนี้ไม่รู้
อ๋อ เดี๋ยวเดินเดินล้อดูเผื่อมีตัวใหญ่กว่านี้
เชื่อได้ว่าการจัดประกวดควายไทยสวยงาม
ตัวสูงกว่านี้ เฮ้ยแต่ว่ายาวมากอ่ะยาวมากอ่ะ
เพื่อเป็นที่รางวัลของจังหวัด
ฮะ
ร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจัดโดยกลุ่มอนุรักษ์และก็พัฒนาควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ดก็คง
เออ ค่ะ
ได้ รับความประทับใจและก็ต้องขออภัย